ค่ะแม่
เออมันก็ขึ้นเนี่ยแม่นมันก็ขึ้นเด้นี่ด่ะอืม
เพิ่นก็มาดูจังซี่บ่แม่อ๋อครับ
อืม
เจ้ามาเบิ่งคนป่วยพุ่นเด้เขาเจ้าบ่แม่นว่ามาเบิ่งกัน
มาเดี๋ยวมาเบิ่งเลขได้บัดติ
ครับ
แม่นมันก็ขึ้นอยู่ในนี่
ขึ้นอยู่ในเทียนแม่ก็บอกไปเลย
เออ
ครับ
เขาเจ้าก็ถามว่ามีโชคมีลาภบ่น้อคันไล่ไป มันก็ขึ้นก็บอกเขาเจ้า
ปกติ
ก็ ผู้เขาเจ้าดวงดีเขาเจ้าก็ถือกอยู่เด้ล่ะผู้เขาเจ้าเบิ่งน่ะเขา
ครับ
ค่ะงวดที่แล้วมีคนถึงอยู่บ่แม่
เจ้าเออ เขาก็เจ้าก็ถือกอยู่ อันศูนย์หนึ่งหันเขาเจ้ามาเบิ่งศูนย์หนึ่ง
อืม ค่ะ เป็นศูนย์เจ็ด
เออเขาเจ้าได้ว่าหนึ่งกับอันเลข
ค่ะ
เด็กเจ็ด
เจ็ดตัวเดียวกันเขาเจ้าซื้อนะ
ค่ะ
อืม
แต่ข่อยขันซื้อแต่ศูนย์
ค่ะ
ศูนย์หนึ่งที่แนมเห็น
หนึ่ง แม่น
ครับ
<laughs> มันบ่อันนั้น
อืม
อืมอันนั้นอยู่กันคนเป็นคนในเนาะเขาความหมายเขาเจ้าบ่คือกันกับเฮา
อืมค่ะ
คือเขาเจ้าว่าทำเขาเจ้าไปจังหนึ่งอันนั้นก็ไปจังหนึ่งผู้เขาเจ้าตีเป็นแล้วนะ
ครับ ครับ
ค่ะ เอาก็เขียนใส่กระดาษตัวคนจังจำได้เนาะ
ว่ากับอันนั้นเราก็ได้ละจ้ะ
บ่แม่
ฮะบอกเขียนใส่นี่ก็ได้
ว่าผู้ใดแม่ พูดเพิ่มอืม
โอ้เดี๋ยวผมจะเขียนให้กับสัน มาปากกามา
ไม่ใช่ไปนั่งจำว่าวันเดือนปีเกิดเจ้าของเท่าไหร่เนาะ
อืม อืมแม่เอาจ้ะอืม
เนาะแม่ มันจังชัดเจนเอ้า
เออ ของใครของใคร
เจ้าเป็นผัวหน่อยในแม่ว่าจำได้อยู่กิกกิก
ครับ เป็นเกกเกตตัง
ถ้าเจ้ารถเบิ่งมาสั่นนะ
ว่า
กิกจ้ะเนาะ
อืม
เอาแม่นของแท้ ของปลอม อยากคิดฮอดอยู่ได้อยากมาอยู่
เออแต่ข่อยคุยกันอยู่กับหลานสาวเมื่อวานนี่แหละ
เออ เอาตีคุยไว้ไว้นี่บ่
งาน เออ เพิ่นว่าอุ่นก็เห็นเจตังมาว่าอยู่มันมัน
เกิดยี่สิบแปดพค
อยากอยากมาอยู่แต่ว่าบ่อันนั้น
มันบ่ดังคือหมู่เนาะแต่ว่ากันโซกันอยู่น่ะ
ฮะ อีหยังก็แม่
บ่ดังคือหมู่เนาะแม่ว่า
อ๋อ
ก็คือเขาเจ้าแต่เนาะ
หนูบ่ได้มา
วันเสาร์
หนูก็รักษาตัวเองหนูก็บ่กล้ามาเนาะ
อืมแม่น อยู่
เกิดยี่สิบแปดพคสองห้าหนึ่งศูนย์วันเสาร์ปีเอาอยู่บ่ครับ มัน
เนาะ
เออ
เป็นปีแพะเนาะ
ปีแพะ
ก็เอาหมดแล้วเนาะ
มะแม่เนาะ
เออมาแม่
วันเดือนปีเกิดตัว
ปีแพะเออ
มะแม่แพะนะเนาะ
อืม
ปีมะแม่
จะได้มาเบิ่งคุงวดแล้ววันนี้คันมาได้
สาธุนี่ไหมครับ
ห่างไกลจากโควิดเด้อ
วันเกิดผมครับเนี่ย
เออ ว่าเกิดทั้งเจ้าอ่ะ
ครับ
อืม
ของบุญธรรมครับ
มา
ค่ะท่านผู้ชมนะคะจะสวัสดีเอ่อคุณแม่เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
คิดฮอดคุณแม่ ติดโควิดบ่ได้มาหาคุณแม่จ้าเถื่อ
เออ แม่นอยู่น่ะ
ครับ
ลูกหลานกะ
อืม บ่ เออแล้วเขาเจ้าก็บ่ให้มาดอกคู่มือนี่
แฟนคลับ
ครับมัน
ค่ะ
อืม
โควิดเนาะครับเนาะ
แม่นเขาเจ้าโทรเจ้าเขาเจ้าโทรมาเจ้าก็เติมเงินใส่โทรศัพท์ให้
ค่ะ อืมค่ะแม่
เอาเบิ่งแม่
ค่ะท่านผู้ชมนะคะกะ
แม่นปีแพะเนาะ
ครับ วันเกิดของบุญธรรมครับมัน
อืม
คุณแม่เพิ่นสิดูดวงให้หลายคนกะ ที่เคยเบิ่งในคลิปเก่าๆ คุณแม่ขี้เลยเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ผมบ่เคยดูดวงกับเถื่อเด้
อืม
ครั้งแรกเลยครับ
ถ้าปีแพะ
ครับ
อืมกะ
ลำบากตัวแม่ ชีวิตเป็นจังได
กะบ่ลำบากปานใดเด้ทางเจ้าก็มีอันอันหยังก็หญ้าอ่อนตรงไหนเจ้าก็ไปเด็มกินอยู่เด้ปีนี้
ครับ ครับ
เอาสิ
เออแม่นหมานอยู่เด้
อืมเขา
พอได้กินอยู่เนาะครับเนาะ
แม่นได้กินได้ทั่วใช่ฝนตกฝนโดนก็ได้ไปละทางเจ้า
หญ้าอ่อนตีแม่
แม่น
แม่เพิ่นเลี้ยงควายบ่
เด็มหญ้า เด็มหญ้าอ่อนไปเรื่อยๆเด้นี่ <laughs> ปี แต่ว่าระวังไว้ในในกลางปีกลางปีของเจ้า
เป็นจังไดแม่
อันเขาเจ้า เอาง่ายๆเนาะเขาเจ้าสิมายืมเงินอย่างน้ำเจ้าจังซี่ล่ะแต่มันสิบ่ได้
ครับ
อืม
คืนในช่วงกลางปี
ครับ
ถ้าปีแพะนี่คือเขาสิตัดเอาคนเข้าไปขายจังซี่นะ
ปีปีนี้ติ
ครับ
โอ
ในความหมายเขานะ
้เข้าใจ
ครับ
เออแม่นเอาเนาะระวังไว้
แล้ว คนมีขนเนี่ยเนี่ย
เขา แม่นเขาสิมายืมเขายืมไปแล้วมันสิบ่ได้ เอาโชคลาภก็มีมันก็ ตอนนี้เจ้าหาสิบหกปีไปเนาะ
บ่ครับ
แม่นบ่หรือห้า
ห้าสิบห้าครับ
บ่ห้าสิบห้าปี เออนี่ล่ะระวังไว้ห้าสิบห้า
ครับ
บ่ดีไปไหนเด้ แต่ห้าสิบห้าปีนี่ เขาสิเกือว่ายืมเงินเจ้าไปหันไปนี่
ครับ
หรือว่าเจ้าคืนมาวันที่เท่านั้นตัวนี้ระวังไว้
การเงินบ่แม่
แม่นการเงินทางเจ้าบ่ดีไปไหนการเงิน
ค่ะแม่
แม่นจะมีโชคมีลาภก็มีมีอยู่บ่หลายในปีนี้
ค่ะ ค่ะ
เออหลายอยู่
อืม
อันโดนโดนที่พ่อก้อนใหญ่น่ะ
ครับ
ค่ะแม่
เออกับ นั่นอยู่ของเราน่ะก็ดีอยู่
อืม ค่ะ
เออบ่ดีแต่การเงิน <laughs> กันไหนนี่ละโชคลาภก็มีแต่ไม่หลายเพิ่นน่ะ
ครับ
อืม
โชคลาภก็มีแต่บ่หลาย
เออแม่นจ้ะ
สิถือเลขน้ำเขาอยู่บ่น้อให้ยืมแน่
<laughs> อันเดือนหยังเกาะ
เดือนพฤษภาคมครับ
พฤษภา
ค่ะ
เนี่ยทั้งเจ้ามันก็เข้ามาเนี่ยเข้ามาหาที่หกกะเด้ล่ะคันท่านั่น
อ๋อ อย่างหาสิบหก
แม่นเอออย่าง
เขามาเครื่องชีวิตแล้วบ่
แม่นเพิ่งตัวกันนะเด้
มันยังบ่ครบเดือนนี่ครับ
เกิดเดือนใด
พฤษภาคม
พฤษภาเด้
เอามาก็เครื่องแล้ว
เมษา
เนาะ
เนาะ
พฤษภา มันก็เกือบแล้วครับ
กับ เออ
เดือนนี้ก็เดือนมีนา
มกรากุมภามีนา
มีนาเมษาพฤษภาอีกประมาณ
เม
เออ
เดือนสองเดือนครับ
ษาพฤษของเจ้ามันห้าเดือนแล้วเดี๋ยวนี้
แม่นมันมันปลายเออมันก็เป็นปลายปีของเจ้าเด้ล่ะ
มันห้าเดือนแล้ว
อ๋อครับครับ
อืมแม่นนี่
แม่ความแม่ล่ะโอ้ยอย่าเถียงหมอดูไร
อืมอืมปลายปีเนาะ
ให้ดูเอาสะดอกสัน
บ่ได้เถียงพูดถึง
อืมมันปลายปี
วันครบ เกิดเห็นไหมครับ
อืมบัดนี้มันก็ห้าสิบหกมันมันก็ขีกอยู่แต่ว่าก็บ่ดีปานใดอีกจำ
ครับ
คือว่าบุญธรรมต้องเข้าใจว่าไอ้
อยู่อันนี้ แม่นเออ
ไอ้
อืม
วันเอ่อไทยกับวันปัจจุบันมันลื่นกันเป็นเดือนสองเดือนพุ่นเนาะแม่
แม่นเด้ แม่นแม่น เดี๋ยวปีนี้
ค่ะ
มันเป็นปีเก้าเจ้ามันมันเป็นปลายปีไปได้บัดนี้นี่เออมันที่เป็นปลายปีของเจ้านี่ปลายปี
ครับ ครับ
มันที่เข้ามามันบ่เข้ามา
มันจะเต็มห้าสิบหก
แม่นค่ะ
แม่น
ครับ
มันเป็นต้นปีของเจ้าก็มีโชคมีลาภ
อ๋อ
อ่าถ้าต้นปี
ครับ
ปลายปีบ่แม่จังสิมีโชคลาภ
นี่ อันนี้เพิ่นหัวจะเข้ามาของของเพิ่น
อ๋อ หาตะเขาต้นปี
แม่นมันสิเข้า เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ปลายปีของเพิ่นมันเป็นปลายปี
หาตะเขาครึ่ง อ๋อ
เออมันเดือนอันหนึ่งมันมันมันเบิดเดือนนั่นมามันสิเป็นต้นปีของเพิ่นได้บัดนี้หรือมันมันบ่คือคือเฮาเดี๋ยวนี้อะนะ
อืม ค่ะ
อืม
แต่ว่ามีโชคมีลาภอยู่เนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะมีมี
แต่ว่าสิบ่ได้หยังก็ครับก่อนใหญ่
แม่น เนี่ย เจ้าว่า เจ้าสิว่าไปเฮ็ด หมอข้าวหมอแกงลงวัดเจ้าจ่ายซื้อได้บางปีใหม่มันหันเจ้าบ่เฮ็ด
ครับ
มีแต่ว่าสิเฮ็ดจังซี่บ่
แม่นแม่น
ว่าอยากเอ็ดบุญไปเอ็ดอันนั้นนี่สิ
อืม
เออเออสิเฮ็ดว่าเฮาสิเฮ็ดหมอข้าวหมอน้ำไปให้เขาเจ้าเอิ้นหมอข้าวหมอแกงคือหุงข้าว
บ่แม่ ค่ะ
เออ
ลั่นวาจาไว้แล้วบ่เฮ็ดตามคำเว้าบ่มีสัจจะ
แม่น อืมเราเว้าแม่นเว้าซื่อๆเด้นี่
ครับ แม่นอยู่แม่แม่นอยู่ บ่ได้ลงวัดครับ
แม่น นั่นปีแล้วของหันเขาหอมดากเจ้าหั่นวะ เออ <laughs> นี่เด้
หอมอยู่หอมรถ
เออนี่เด้นะหอมดากรถน่ะ
หอมรถทั้งสองคันนั่นน่ะ
แม่น บ่เออ
รถกะออกดีอยู่
อืมอืมนี่เด้เขาว่าโชคให้ลาภอยู่ก็นะ
ครับ
ค่ะ
เออแต่ว่า รถคันนี้ บ่ได้แต่งคันหาบ่
แต่งคันหาจะได้แม่
คันหาจังซี่ล่ะ
ปกติกะอันนั้นอยู่เด้แต่ให้ยาคู่เพิ่นเจิมให้อยู่เด้
เออ เจิมจริงอยู่แต่ว่าเจ้าบ่บูชาของเขาเจ้า
แม่ย่านางบ่
บ่แม่
แม่น
ครับ
โอ้แม่ย่านางบ่
ทางเจ้า เออทางเจ้าเฮ็ดเด้ทางเจ้านี้
คือคือหนูนั่นไอออกรถอยู่แต่ว่าลูกเอาไปใช้บัดนี้ลูก
แม่น แม่นโง่มาหาเจ้าเด้
ลูกเพิ่น โง่มาหาหนูให้แต่ง
แม่นท่านเฮ็ดเออคือเฮ็ด
โอ้ติค่ะ
แม่น
ครับเป็นความจริงอยู่ครับ
อืม
เฮ็ดจะได้บัดนี้ลูกให้เฮ็ดจะได้คุณแม่คะ
เจ้าก็แต่งขันหาขันนี่ล่ะ
อ๋อแต่งคันหาคือหนูแต่งสิล่ะ
แม่นเออเขาก็เออใส่เขาน่ะ
บูชาเพิ่นอยู่ครับ
บูชาเราน่ะ
อ๋อ แม่เอาเอาพวงมาลัยแต่งคันหาแล้วก็หอยพวงมาลัยบ่
มีพระ แม่น
ค่ะ
อัน มันเป็นพระยืนนั่นบ่อีรถคันนี้
อืมนี่อยู่
เขาเจ้าเอิ้นพระหยังก็
แต่ก่อน
เอ่อพระ
ฟีเวอรี่อยู่ครับ
อัน
บ่แม่นแล้วให้บ่แม่นพระศิวลีเด้
บ่บ่บ่อันนึงไงแม่อิหยังก็
พระยืนบ่
แม่นยืนแล้วเฮ็ดจังซี่นะ
ปางหาม
เออ
ปางหามนะบ่
เออ นี่ของเจ้า
พระวันจันทร์บ่
ไม่ใช่นะวันจันทร์อยู่วันอังคารดีล่ะโอ้วันอังคารนอนเนาะ
ปางหาม ค่ะ
วันพุธบ่ ไม่ใช่วันเสาร์คนน่ะ อืมวันเสาร์ได้ล่ะ
เจ้าของรถนี่วันจันทร์ได้แม่
อืม
หนูเป็นซื้อเจ้าของรถ หนูก็บ่ได้เฮ็ดแล้วที่แรกลูกเอาไปใส่ลูกขอเปลี่ยนรถหนูก็เลยมาอยู่น้ำหนูหนูบ่ได้แต่งคันหาเด้
แม่น เออ เจ้าแตงเห็นไหมก็จินี่แหละมันสิออกตัวทั้งหนาของเจ้านี่ด้วยนี่
นี่
มีเลขหยังแหน่แม่
อืม
แม่ว่าเลขที่มีอย่างแน่ในรถหนูแม่พันเดี๋ยวเห็นรถด้วยท่านผู้ชม
มีสองหกห้าบ่
หืม
มันสองหกห้าว่าซั่นเพิ่นว่า
แม่นบ่แม่
สองหกห้าบ่ครับ
เออความเห็นแม่นเด้เนาะแม่นบ่เพิ่นว่าแม่นเด้เดี๋ยวนี้
เฮาบ่ทันได้ฝากเฉลยให้แม่
สองหกห้า
ครับ
เบิ่งซะก่อน
ข้างล่าง เป็นข้างล่างพร้อมหาหนึ่งเพิ่นว่าหวดสิมา
เป็นข้างล่างหาหนึ่งเนาะ
อืม
แม่น
ครับเนาะ
สองหกห้า
แม่น
ข้างล่างนี่หาหนึ่ง
อืมอืม อืมเห็นนะ นั่นจะอันจะเป็นเด็กหลังของเขาเจ้าเด้มันจะเป็นเขาเจ้า
ค่ะแม่
เพิ่นเขียนให้บ่แม่
นี่เด้มันขึ้นอยู่นี่
อ๋อคือในในเทียนเท่านี่บ่แม่
ในเทียนนั่น
ค่ะท่านผู้ชมอันนี้คุณแม่คุณแม่คลีนะคะเคยเอ่อแอดเจตังเคย
เออ
ให้คุณแม่เพิ่นเบิ่งดวงให้
เนี่ยเจ้าแต่งนี่ล่ะก็มีโชคมีลาภประสันของเจ้าได้นี่
ครับ
เออของเจ้าอืม
คุณแม่บอกให้แต่งเจ้าของรถคือหนูแม่
อืม แม่น
ให้หนูเป็นผู้แต่งบอกให้ผู้ใดแต่งก็ได้
เออกะ กะให้ก็ได้เพราะว่าน่าเจ้าขึ้น
ผู้ใดที่เป็นขับรถนั่งรถอยู่นี่
แม่น เออแม่น เออมันมีพระ
อืม บอกแม่อย่านั่งบอกแม่
เฮ็ดจังซี่ล่ะพระอีหยังเพิ่นแม่นนั่งอย่านั่ง
ปางหามแล้วคันแม่ว่าสิ
เออเออนี่ล่ะ ทางเจ้าก็มีนกขุมน้ำแม่นบ่
นกคุ้มบ่
แม่น
บ่รู้
ลายๆน่ะ
ฮะ
นกขุมลายๆเด้
บ่ว่านะ หนูคือบ่ได้มี
แม่นเด็ดอ่ะเพิ่นว่านี่
บ่
เป็นมีมีนกขุมมีนกขุมนี่
เพิ่นว่าจังไดเนี่ยค่ะ อิหยังนกคุ้ม
อืมคุ้มครองมีโชคมีลาภที่ทางเจ้า
เพิ่นนกคุ้มนี่คือดีบ่แม่
แม่น
ดีบ่
ดีเด้ต่อใส่ก็ได้
บ่
นกขุมมีนกขุมนี่
โอ
แม่น้ อันเจ้าเอ้ยว่าเฮา เจ้ากะ ขอพรน้ำนกขุมตัวนั้นน่ะ
บ่
เออ
หนูบ่ฮู้เมื่อได้ว่ามีนกคุ้มบ่
มี มีน้ำเจ้า
แสดงว่าเพิ่นมาอยู่
แม่นมีเลยนี่
สิบ่อยู่เฮือนเพิ่นบ่อีแม่
นี่ จักเพิ่นว่าเพิ่นมา
ของดีมันหลายเนาะอยู่เฮือนหนูก็บ่ได้เบิ่งเนาะหลายแท้เพิ่น
เออมาเจ้าแม่นมาเจ้านี่ล่ะเออเจ้ากับ แตงอันนี้ล่ะ
ค่ะ
คือคือสมมติว่าเฮาสิไปเอายืมเงินคนนี้บ่
ค่ะ
มันสิได้อยู่บ่ได้ให้เจ้าก็ขอน้ำเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
เพิ่นจะให้บ่ครับ
ก็
อื
แม่นเขาสิไปบังอุ้ม
ม
เออ เขาก็สิเขา
อ๋อ
ค่ะ
ก็มีวิธีของเขาเจ้าน่ะเขาเจ้าก็ให้เฮาเด้
ค่ะ
ไปทางไหนเพิ่นนี่สิออกก่อนมื้อเจ้านี่
บ่แม่
แม่นไม่ใช่มันไม่ใช่กุมารเด้
บ่แม่
เออเจ้ามันเป็นนกขุม
เออเปลี่ยนและบ่
แม่นเป็นนกขุม
พี่ไก่อีแม่ว่ากุมารบ่
แม่นอยู่มันสิมันสิอยู่คันปุ่น
บ่
มันสิบ่มี
อืม
อ๋อปิกอัพคันนั้นน่ะนะกุมารน่ะ
มานี่ แม่นแม่น
อันนั้นหก่อนเอาปิก
คุณแม่เพิ่นว่าตัวเลขอยู่ในเทียนแต่ว่าผมเห็นหาแม่เห็นหาหนึ่งกับหยังก็ครับ
เออ อ่าหนึ่งหนึ่งหก
ห้าหนึ่งหก
อีแม่เห็นหาหนึ่งหกติ
อืม นี่เด็กหารว่าจะว่านี่
อื
ผมเห็นอยู่เด็กหา
เออ
ม
ครับ
นี่นี่เด็กหาอันนี้ก็เด็กหนึ่ง
โอ้ติแม่
อ๋อครับครับ
อืม
ใช้เด็กคกอยู่ตรงไหนครับนี่แม่
คุณแม่เห็นหาหนึ่งหก
นี่ก็เด็กสองนี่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 เด็กมันขึ้นอะไรนี่นี่นี่เนี่ยเนี่ย
อ๋อ
หกสองหกห้า
อีแม่บ่ได้เบิ่งอยู่นี่แม่นบ่
สองหกห้า
แมนนี่เด็กเด็ก
บ่ได้เบิ่งอยู่นี่แม่นบ่
บ่ได้คนบ่เห็นเล่นสู้นี่นี่
แสดงว่าหาหนึ่งถือเป็นข้างล่างเนาะครับเนาะ
แมนเป็นว่าข้างล่าง
ครับข้างล่างเป็นห้าหนึ่งข้างบนอ่ะสองหกห้าเนาะครับเนาะ
เป็นข้างล่าง แมน เอองวดงานเขาเจ้ามาเบิ่งมันศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ค่ะ อืมค่ะแม่
เจ้าก็ว่าเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดตัวเดียวกันพวกเขาเจ้าซื้อเป็น
ค่ะ เทียนเมื่อกี้ได้ตัวใดก็ค่ะ
จ้า สองสองหกห้าบ่สองหกห้าข้างล่างห้าหนึ่ง
แม่บอกข้างล่างข้าง
อ๋อ
แม่
บนผมเด้ข้างล่างห้าหนึ่ง
สอง
แมน
สองหกห้าบน
แมน
ห้าหนึ่งล่าง
จ้าแต่ว่าที่เขาบ่เขาตอนละ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชม
แต่คุณแม่เห็นแบบมันเนาะครับเนาะ
แม่นเห็นอยู่ในนี่กับเฮาก็จังได
ครับ
เออผู้เขาเจ้าผู้ลางคนเจ้าว่าหาเจ้ากูว่าก็เป็นเลขหยังแต่เขาเจ้าก็ว่ากันอยู่เด้
ครับ
ค่ะ
เออเจ้าหันหาอวยบางทีก็เป็นเลขหกหยังเขาเจ้าก็เว้าไปอยู่นะผู้เขาเจ้า
อืม ค่ะแม่
อืม
เคยเด่นเลขนะ
ครับ
ค่ะ
อืม
สรุปตัวเลขเฮาก็ได้แล้วอ่ะดวงกระเบื้อง
อืม อ่า
ห้าว่าต้องอวยเหรอแม่ห้าเอาตรงๆอ่ะสอง
จบแล้วบ่
เออ
หกหากับหาหนึ่ง
แม่นว่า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 เพิ่น
ครับ
ค่ะ
เขาเจ้าอันตีหั่นนะ
ครับ
แม่นผู้นั้นเนี่ยผู้เขาเจ้างานกับห้วยหาเปลี่ยนกับเขาฟันเอาว่าแม่นหน่อยเด้
ครับ
ค่ะ
แม่นเขาเจ้าก็มาเอาอยู่นี่ล่ะอืม
เอาอยู่เทียนแบบ
อืม
แม่นขึ้นใน
เดียวกันเนี่ยบ่ครับ
คือว่าอันนี้มันเป็นการเอ่อเสี่ยง
เทียนเนี่ย เออแม่นเสียงโชคค่ะดอกแม่น
เสี่ยงเสี่ยงโชคเบิ่งเทียนบ่แม่
อืมก็ขึ้นในนี่ล่ะ
อันเทียนกับใบไม้นี่มันคือกันอยู่ไหมแม่
อันนี้เขาก็ค่ายเขา
บ่
อืมเป็นค่าย
อันอันอันเบิ่งใบไม้ก็ต่างหากบ่
อันนี้ของเจ้า แม่นอันอันนี้ของเจ้าเด้ของเจ้ามาบูชานี่ของเจ้า
บ่ โอ้จะเอาเบิ่งให้หนูนี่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 
<laughs>
เลขบ่บ่นี่ให้จังได
บ่มันเป็น
ครับท่านผู้ชม
โอ
บูชาคือ้ให้มาเบิ่งดวง
นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางของแม่ขี้เนาะครับเนาะแม่ขี้เพิ่นก็เป็นหมอดูเนาะครับเนาะมื้อนี้แอดมินก็ได้มีโอกาสเดินทางมาหาแม่ขี้นะครับแม่ขี้เพิ่นก็ดูตัวเลขโชคลาภให้นะครับเพิ่นก็ได้ตัวเลขสองหกห้านะครับสองหกห้านี่เป็นแนวทางบนเด้อครับเด้อส่วนแนวทางล่างแม่ขี้เพิ่นเห็นหาหนึ่งนะครับถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขของแม่ขี้ก็ไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชมแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับก็ขออวยพรในท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปขอให้โชคๆมันๆกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ